ไปชิบชิบชิบ อืม โอเคครับ ตั้งใจถอดรหัสกันได้ยังอ่ะ เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ไปแล้วเราไปแล้ว อุ้ยเตอร์ ไม่โดน จุด โอ้โหป๊อกแป๊ก อีกตัวนึงอยู่ไหนอะโอ้อยู่ใกล้กันเลยนะครับกวางกับ เดอะริปเปอร์ อ๋อครับกวางอยู่โน่น ไปครับไปเราได้น้ำหอม ในฐานะตัวซ่อมที่จูกไม่ค่อยได้นะครับขออนุญาตหลบครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ น้องคนสวนถูกตีไปหนึ่งทีแล้วครับตอนนี้ มีเปิดวาร์ปนะครับหาเราหรือเปล่า หลบ เขาไล่ใครอยู่เนี่ย ขอโทษนะกังวลไว้ก่อนครับเราไม่เหมาะกับการจุกตอนนี้ แต่ว่าจะจุกหลบนานไปก็ไม่ดีนะครับ เพื่อนพาไปที่อื่นแล้วครับ น้องกีตาร์กับน้องคนสวนถูกตีไปคนละหนึ่งทีครับ กวางหมุนใหญ่แล้ว หันบิงตีน้องนักคริกเก็ตครับใช่ไหม บิงตีนะแต่ทำไมโดนสองทีเอ่ย เจ็ดสิบครับ ไม่กล้าเคาะเลยตอนนี้ น้องนักคริกเก็ตถูกจับนั่งเก้าอี้ครับตอนนี้ สวัสดีครับน้องวรพัฒน์ครับผม เรายังไม่มีตังค์ซื้อความเร็วนะ ตรงนี้เครื่องนี้เสร็จไปแล้วนะ มาเปิดเครื่องตรงนี้เลยเราอะ ต้อง ไปก็ได้ช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว Slow motion ครับผม ไม่ได้ครับต้องซื้อของก่อนตอนนี้ถ้าทางเรามีโอกาสได้จูบเวลาต่อไปครับตังค์ไม่พอซื้อของอย่างอื่นนะครับตอนนี้ซ่อมก่อนโอเครู้สึกว่าวิ่งเร็วขึ้นนะสวัสดีน้องวรพัฒน์อีกรอบนึงครับผมขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับสามเครื่องครับตอนนี้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเอ็ด ครับใครซ่อมเครื่องไหนขอเสียงหน่อยเพื่อนจะได้ไปช่วยโอเค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงโน้นนะครับนายไปช่วยได้ไหมเอ่ยตรงนั้นอะเครื่องเดียวครับเครื่องเดียวเครื่องเดียวทางลับอยู่ตรงไหนไม่อยู่ตรงนี้นะครับทางลับมีปืนไหมมีปืนหรือเปล่ามีมีจุดจุดพร้อมหรือยังอะครับผมเราวิ่งประคองประคองเราไม่ยิงนะครับเพราะว่าเพื่อนใกล้จุดนะครับบล็อกให้ทีนึงอะจับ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 ปอกไปจับจับจับอืมโอเคครับตั้งใจถอดรหัสกันได้ยังอะเตรียมพร้อมแล้วนะครับไปแล้วเราไปแล้วอุ้ยเตอร์ไม่โดนจุดไปแล้วครับเราเคาะไปหนึ่งทีเบาๆเราเราเราบาดเจ็บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรักษาก่อนป๊อกแป๊กนี่รักษาหายไหมอะเห็นมันเดียวเนี่ยน้องสวัสดีครับน้องอะไรนะนัทรัตดาหรือเปล่าครับผมสวัสดีครับ รักษาไม่ได้นะครับเข็มอันเดียวเหลืออยู่ติ่งนึงต้องให้เพื่อนมาช่วยอีกนิดนึง น้องสาวน้อยออกไปได้ครับ ตอนนี้เหลืออยู่สามสี่ห้าคน ที่ไม่ได้นั่งเก้าอี้นะ เออน้อง นักคริกเก็ตรักษาให้หน่อย โอ้เฝ้าขนาดนี้อาจจะต้องออกแล้วล่ะครับ โอเคครับอย่าช่วยเลย อย่าช่วยเลย ออกคือครับป่ะขออนุญาตออก คือถ้าช่วยก็ควรไปช่วยถ้าไม่ช่วยก็ออกไปครับ มันอยู่ไกลเกินนะครับไปช่วยลำบากครับผมมันไปช่วยได้แต่เพื่อนก็ไม่ได้แปลว่าจะรอดนะ ยื้อเวลาเพื่อนเปล่าๆครับผม